ค่ะขอเรียนเชิญท่านญาติธรรมทุกท่านกราบถวายความนอบน้อมแด่องค์ครูบาอาจารย์องค์หลวงปู่พุทธอิสระพร้อมกันค่ะกราบ กราบ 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 กราบ
กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย พระพุทธเจ้าทรงพระคุณอันประเสริฐ
พระพุทธเจ้าทรงพระคุณอันประเสริฐ
เป็นที่พึ่งอันเลิศของข้าพเจ้า
เป็นที่พึ่งอันเลิศของข้าพเจ้า กราบ
พระธรรมทรงพระคุณอันประเสริฐ
พระธรรมทรงพระคุณอันประเสริฐ
เป็นที่พึ่งอันเลิศของข้าพเจ้า
เป็นที่พึ่งอันเลิศของข้าพเจ้า กราบ
พระมหาโพธิสัตว์เจ้าทรงพระคุณอันประเสริฐ
พระมหาโพธิสัตว์เจ้าทรงพระคุณอั
เป็นที่พึ่งอันเลิศของข้าพเจ้า
กราบ
พระอริยสาวกสงฆ์เจ้าทรงพระคุณอันประเสริฐ
พระอริยสาวกสงฆ์เจ้าทรงพระคุณอันประเสริฐ
เป็นที่พึ่งอันเลิศของข้าพเจ้า
เป็นที่พึ่งอันเลิศของข้าพเจ้า
กราบ
ที่พึ่งอื่นใดในโลกข้าพเจ้าไม่มี
ที่พึ่งอื่นใดในโลกข้าพเจ้าไม่มี
ด้วยเดชแห่งพระพุทธพระธรรมและพระโพธิสัตว์เจ้าพระสงฆ์ทั้งปวง
ด้วยเดชแห่งพระพุทธพระธรรมพระโพธิสัตว์เจ้าและพระสงฆ์ทั้งปวง
ข้าพเจ้าผูกความรักษา
ข้าพเจ้าผูกความรักษา
ขอความสวัสดีมีมงคล
ขอความสวัสดีมีมงคล
จงบังเกิดแก่ข้าพเจ้า
จงบังเกิดแก่ข้าพเจ้า
กราบ
สาธุวันทา
สาธุวันทา
คุณบิดามารดา
คุณบิดามารดา
กราบ
สาธุวันทา
สาธุวันทา
คุณครูบาอาจารย์
คุณครูบาอาจารย์
กราบ ค่ะขอเรียนเชิญ ท่านญาติธรรมทุกท่านอาราธนาศีลห้าพร้อมกันค่ะ มะยังภันเต วิสุงวิสุงรัตนะทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังภันเต วิสุงวิสุงรัตนะทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยังภันเต วิสุงวิสุงรัตนะทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยา
ต่อไปตั้งใจรับไตรสรณคมและศีลคอยว่าตาม นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆัง สรณัง คัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณัง คัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณัง คัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิ ธัมมังสรณัง คัจฉา มิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณัง คัจฉามิ
ต ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะคะมะนังนิฏฐิตัง
อามะ ภันเต
ปาณาติปาตา เวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะมัชฌะปมาทัฏฐานัง เวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะมัชฌะปมาทัฏฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิศีลทั้งห้าท่านทั้งหลายได้รับแล้ว สีเรนะสุขติงยันติศีลทำให้สู่แดนสุคติ สีเรนะโภคสัมปทาศีลทำให้เกิดโภคทรัพย์ สีเรนะนิพพุติงยันติศีลทำให้สู่พระนิพพาน ตัสมาสีรังวิโส ทะเยท่านทั้งหลายจงตั้งใจรักษาศีลให้บริสุทธิ์กราบสามหน
กราบ กราบ
กราบ
ไปเอาน้ำปรับธาตุมาเลี้ยงแจกกันหน่อยหรือไปร้อนอบอ้าว ไป ผู้ชายไปช่วยกัน มีไม่มีก็น้ำอย่างอื่นก็ได้ ดับร้อนร้อนในแก้อาการร้อนในกระหายน้ำ เจริญธรรมเจริญสุขท่าน สาธุชนคนดีที่รักลูกหลานทุกคน วันนี้ เป็นกรณีพิเศษ เมื่อเช้ามีคนมาถามว่า จะเรียกระดมพลไปไหน เลยบอกเขาว่าจะไป ลานพระรูป เป็นกรณีพิเศษเกี่ยวกับเรื่องอะไร พิเคราะห์ว่า มีหลายเรื่องแต่ถามว่าทำได้ขนาดไหนก็ เป็นธรรมเนียมที่ทำมาแต่เก่าก่อน สรุปรวมก็คือวันนี้ไม่ใช่เพิ่งเคยมีทำมา หรือเพิ่งจะเริ่มทำครั้งแรก อดีตพุทธหรืออดีตพระโพธิสัตว์เจ้า ก็ได้เคยทำพิธีการอย่างนี้มาเก่าก่อน เมื่อเกิดกรณีหรือเกิดปัญหา เกิดหัวข้อธรรมที่มีปัญหา หรือเกิด อธิกรณ์ ก็คือเรื่องราวที่เกิดในหมู่คณะ แม้ที่สุด เกิดภารกรรมธุรกรรม ที่มีทุจริตกับสุจริต ที่บาดหมางวิวาทพยาบาททะเลาะเบาะแว้งกัน อดีตพุทธทั้งหลายแม้กระทั่งเราอดีตพระโพธิสัตว์ทั้งหลายก็จะทำพิธีกรรมอย่างนี้ ก็ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ทำขึ้นใหม่ เป็นเรื่องที่ทำตามธรรมเนียมแต่เก่าก่อนเนิ่นนานมา แล้ววันนี้มันมีเรื่องอะไร ก็สืบเนื่องเรื่อง เป็นเป็นตายตาย เป็นเป็นตายตายของลูกหลานหรือเป็นเป็นตายตายของบุคคลใกล้ชิดเป็นเป็นตายตาย ของ ผู้ที่อยู่ในครอบครัวเป็นเป็นตายตายของบุคคลผู้ รักใคร่เป็นเป็นตายตายของบุคคลผู้เคารพศรัทธาหรือเป็นเป็นตายตายของบุคคลผู้ มีคุณทั้งหลาย ทั้งหลายเหล่านี้ก็ถือว่าได้ว่าเป็นเหตุ ให้ต้อง ใช้ธรรมเนียมปฏิบัติเดิม ของเหล่าอดีตพุทธหรือพระโพธิสัตว์ทั้งหลาย ที่ทำการเรียก สั่งสนทนาไม่ใช่ถือการว่าเรียกประชุม ในคำว่าเรียกเพื่อสั่งสนทนา ชี้เหตุให้เห็นถูกผิดชี้ให้เห็น ความถูกต้องชอบธรรมชี้ให้เห็นเหตุและผล หรือให้สติปัญญาในการจะระงับเหตุหรืออธิกรณ์ต่างๆแม้ที่สุดวันนี้ไม่สามารถจะชี้ให้เห็น คือไม่สามารถชี้ให้ระงับเหตุแห่งความเป็นความตายได้ เพราะอะไรก็เพราะว่า มันเป็นสิ่งที่ต้องเรียนรู้ เพราะถ้าเมื่อใดที่ไม่เรียนรู้สิ่งเหล่านี้แล้วก็จะไม่สามารถที่จะบรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณได้ ก็ ไม่สามารถจะเป็นพระเวสสันดรในอนาคตได้ เพราะเห็นความพลัดพรากเป็นความทุกข์โศกาอาดูรความพลัดพรากเป็นความห่วงหาอาวรณ์ความพลัดพรากเป็นความ ไม่อยากเข้าใกล้ ดังนั้นพระโพธิสัตว์ทั้งหลายต้องใช้บทเรียนเหล่านี้เป็นเครื่องสั่งสมบารมีธรรม สั่งสมความคุ้นเคยนะครับว่าสั่งสมสันดานความคุ้นเคยกับสถานการณ์ ความพลัดพราก ความเป็นความตายความเกิดความแก่ความเจ็บความตายให้เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาให้ชัดเจน อีกทั้งก็ต้องวางใจเป็นกลางให้ได้ นี่คือ เหตุเบื้องต้นที่เรียก ใช้จดหมายน้อยเรียกพูดคุยกันตามภาษา พ่อลูกครูกับศิษย์ บุคคลผู้ใกล้ชิดสนิทสนม เหตุต่อมาก็ คงจะสืบเนื่องเรื่อง ความตายของบุคคลในครอบครัวชาวธรรมอิสระ คนหนึ่งก็เป็นที่รู้กันแล้วว่า ก็คือ นายอวยชัยสิงหสากเรศ หรือว่าพวกเราเรียกกันว่าพี่อวยชัยลุงอวยชัย อันนั้นก็ถือว่าตายเพราะเหตุ แห่งความเจ็บป่วย เป็นไปตามเหตุตามปัจจัย เพราะเป็นพี่ รองลงมา จากพี่ใหญ่ที่นั่งอยู่ข้างซ้ายมือนี่ ซึ่งยังไม่สมัครใจตาย เพราะยังไม่พร้อมที่จะตาย แล้ว มึงทำอะไรอ่ะมึงชูมือ เพื่อเรียกคะแนนเสียงเหรอ เอ๊ะพี่ใหญ่ได้เปล่าวะไอ้ชาวดิ ฮะมึงกับไอ้ชาวนี่ใคร มาก่อนวะ อ๋อไอ้พงมาก่อนมึงที่รองลงมา ไอ้ชาวนี่ต้องถือว่า เป็นที่สามเป็นพี่ที่สาม เป็นพี่ที่สาม เพราะงั้น ความเป็นความตายที่มันเกิดขึ้นเนี่ย พระโพธิสัตว์ต้องศึกษาลูกถ้าไม่ศึกษาก็อนาคตก็จะให้ลูกให้เมียไม่ได้ ให้แจกมหาทานทั้งเจ็ดไม่ได้ ต้องเห็นเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาคือต้องเป็นของที่เราไม่ใช่เจ้าของ เป็นของกลางให้ได้คือต้องมองให้เห็นเป็นของกลางให้ได้เหล่านี้คือธรรมเนียมวิถีคิดของพระโพธิสัตว์ ทีนี้ ความเป็นความตายอีกคนหนึ่งก็ ซึ่งจะเทียบรุ่นก็คงจะยังไม่ได้ด้วยเหตุผลว่าเพิ่งจะมี วัยวุฒิเพื่อจะเข้ามาทำสมัครเป็นครอบครัวชาวธรรมะอิสระได้ไม่นานนัก แต่ก็ มีคุณลักษณะ ที่ให้ความใส่ใจสนใจต่อภารกรรมของงานพระศาสนา งานส่วนรวม งานคณะสงฆ์แล้วก็มีจิตสาธารณะ อย่างตรงไปตรงมา ความตายไม่ใช่เป็นเรื่องน่ารังเกียจความตายเป็นเรื่องปกติความตายเป็นธรรมชาติความตายเป็นสิ่งที่หนีไม่ได้ความตายเป็นสมบัติของทุกคนเมื่อทุกคนเกิดมาก็ต้องตาย ขึ้นอยู่ว่าที่ไหนตายตายที่ไหนตายเมื่อไหร่ตายอย่างไร ตายด้วยอาการลักษณะแบบไหน และเวลาใด ไม่งั้น พระโพธิสัตว์ต้องมองให้เห็นความตายให้กลายเป็นเรื่องธรรมชาติธรรมดาให้ได้ เหมือนกับ ตอนที่คณะ เดินทางแม่ครัวเดินทางไป ทองผาภูมิแล้วก็ไปประสบอุบัติเหตุ แล้วก็เสียชีวิต ที่จริงวันนั้นหลวงปู่ก็ป่วยไม่สบายตั้งแต่เช้าแล้วนะเช้าก็มาบอกเณรว่าวันนี้ไม่ค่อยสบาย เขาก็ บ่ายๆสายๆเขาก็มาบอกว่าแม่ครัวที่จะมาช่วยงานครัวก็ไปประสบอุบัติเหตุ ขับรถ ชน เสาไฟ ตายคาที่ ขณะที่ฟังเสียงฟังคำกล่าวอ้างนั้นบอกกล่าวนั้นก็ใจก็บอกว่าโอ้ ตายไวนะ ก็ตายเสียแล้ว แล้วก็ถามต่อไปว่ามีคนเจ็บไหมเขาก็บอกว่ามีคนเจ็บเล็กน้อย แขนหักกับ แว่นตาบาดหน้าผาก ก็ให้ตัวแทนตอนนั้นกำลังสอนพระเณรกรรมฐานอยู่ก็ให้ตัวแทนให้ วาลินให้แม่ครัวที่อยู่ในพื้นที่ไปเยี่ยม แล้วก็ให้โทรศัพท์มาแจ้งว่าอาการเป็นยังไงบ้าง ก็ ผลปรากฏว่า คนป่วยสองคนคือคนเจ็บสองคนก็อาการไม่สาหัส คนหนึ่งก็แค่หมดสติอีกคนรู้ตัวตลอด ก็ไม่มีอะไรมาก ก็ให้รักษาพยาบาลจนอาการทุเลาดีแล้วก็ย้ายโรงพยาบาลไปอยู่ใกล้บ้านใกล้ญาติจะได้ง่ายต่อการเยี่ยม ก็บอกให้มูลนิธิให้วัดช่วยสงเคราะห์อนุเคราะห์ ช่วยรักษาพยาบาลในลำดับหนึ่ง รุ่งขึ้นอีกสักวันหนึ่งก็ วันหนึ่งหรือ2 วัน หลังจากไปเซอร์เวย์สถานที่ปลูกป่าป่าไม้เข้ามาแจ้ง ก็ไปเยี่ยม ก็ไปเยี่ยมไข้คนป่วยที่อยู่โรงพยาบาล แล้วก็ได้คุยกับเจ้าหน้าที่คุยกับสารวัตรคุย กับคนป่วย แล้วก็ไปเห็นรูปภาพที่เขาถ่ายมาให้ดู ไอ้รถเก๋งป้ายแดงที่เพิ่งเปลี่ยนมาได้ไม่ถึงอาทิตย์ก็เป็นเลข8มันม้วนเป็นเลข8ไปแล้ว คือมัน คัสซีมันบิดเบี้ยวจนม้วนเป็นเลข8เจ้าหน้าที่เขาแจ้งว่า คนตายเนี่ย ขณะที่ตายยังเหยียบคันเร่งอยู่ คือไม่ได้เบรกเลยใช้เสาไฟฟ้าเป็นตัวเบรก และสาเหตุที่ตายเนี่ย เพราะ หลบหมา หลบหมาแล้วแต่หมาก็ยังตาย แล้วไอ้คนเจ็บทำยังไงคนเจ็บก็รถมันเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาก็ดิ้นคลุกคลักคลุกคลักคลุกคลักอยู่ในรถนั้น คนที่มีแผลบาดแผลก็เพราะแว่นตาตัวเองแตก อีกคนก็คงจะเอาแขน พยุงตัวขณะที่รถมันวิ่งเหวี่ยงกลิ้งไปกลิ้งมา ก็อาจจะได้รับแรงกระทบรุนแรงจนกระทั่งแขนรับน้ำหนักไม่ได้ถึงขนาดแขนหัก ส่วนคนตายก็ ตายคาที่ ตายคาที่เพราะ อยู่ด้านหน้า อยู่ด้านหน้าอีกทั้งคนป่วยอีกคนก็อยู่ด้านหน้าแต่เพราะเวลารถมันเหวี่ยงแล้วไปฟาดกับเสาเนี่ยมันเหวี่ยงเข้าทาง คนขับ คนขับก็เลยคอหักตาย ในขณะที่ตายก็อย่างที่บอกว่าเจ้าหน้าที่บอกว่าเครื่องยังไม่ดับ เพราะคนตายยังเหยียบคันเร่งอยู่เลย แล้วก็หมาก็ตายที่จริง ว่ากันตามเหตุตามปัจจัย ก็ต้องถือว่าเป็นเจ้ากรรมนายเวรของกันและกัน เพราะ หมาก็เป็นเจ้ากรรมนายเวรของคนตายและคนป่วย แล้วหมาก็ตายพร้อมๆกับคนตาย ปัญหามันไม่ใช่อยู่ที่ว่า ตรงที่หมาตายคนตายปัญหามันอยู่ที่ว่าก่อนตายทำอะไร คิดอะไร บอกได้เลยว่าคนตายก่อนตายเนี่ยขาดสติ ขาดสติเพราะอะไร เพราะยังเหยียบคันเร่งอยู่เลย เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นที่มาว่า ในฐานะที่หลวงปู่เป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ถ้าขืนปล่อยไปอย่างนี้เนี่ย บอกว่ากูเหนื่อยที่จะไปเผาศพลูกศิษย์ เบื่อที่จะไปเผาศพลูกศิษย์ ถามว่าเพราะอะไรก็เพราะว่าสติที่ฝึกกันอยู่เนี่ย มันยังไม่สามารถหักห้ามกรรมเวรที่เรียกว่าอุปฆาตกรรมได้ กำลังของสติมันยังอ่อนด้อย ยังมีความวิตกตกใจ แทนที่จะ เหยียบคันเบรกก็ดันไปเหยียบคันเร่ง ไอ้ความตกใจวิตกตกใจนี่แหละ มันทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนตัวเองก็ตายเสียชีวิต มันทำให้เห็นว่า อุปการะคือทำเครื่องอุปการะมากสองอย่างสติความระลึกได้สัมปชัญญะความรู้ตัวเนี่ยไม่มีกำลังพอที่จะหักห้ามอุปฆาตกรรมแต่อดีตได้ พูดอย่างนี้เข้าใจไหม ใครเป็นอุปฆาตกรรมล่ะ หมาตัวนั้น หมาตัวนั้นเป็นอุปฆาตกรรม คนที่ป่วยเจ็บก็ยังเล่า คนเขาก็ยังเล่ากันต่อมาว่าก่อนที่ผู้ตายคณะผู้ตายจะไปเนี่ยก็ไปทำการลา ญาติลาย่าขอเข้ามาย่า อโหสิกรรมให้ด้วย แล้วก็ โทรศัพท์ไปชวนให้แม่ครัวอีประคอง อีประคองจะไปแล้วนะจะไปกับหนูไหม อีประคองบอกไม่ไปหรอกไม่ไปหรอก เล่นแล้วอีประคองขี้ขึ้นสมอง ให้คนมาให้วาลินมาถามว่า แล้วหนูจะตามเขาไปไหม เพราะคนตายก่อนตายโทรมาชวนว่าจะไปแล้วนะ ถามคนป่วยคนที่นั่งด้านหน้าเลยที่ติดกับคนตาย เขาก็เตือนว่านี่เธอเหยียบ เร็วเกินไปแล้วนะ140แล้วนะ ไอ้คน ตายบอกกับคนป่วยว่า ปกติถ้ามาคนเดียวเหยียบ150ด้วยซ้ำ